สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆน้องๆครับวันนี้อยู่กับผมครับจิ้นดั้มซิ่งครับ วันนี้มาดูวิธีการใส่ผานหน้านิดนึงครับสำหรับมือใหม่ ก็ดูนะครับ จะเล็งข้างเดียวครับ ได้ระดับ นี่มาดูการใส่ผานหน้าอย่างเดียวครับ สำหรับเจ้า L 4018 นี่อันนี้เซียนแล้วนะครับใส่เร็วนี้เซียนแล้ว ถ้ามือใหม่อาจจะเล็งซ้ายเล็งขวา ยกครับเนี่ยพอล็อก เรียบร้อยครับ ไม่ถึง1 นาทีครับ39 วินาที ไปก็มาดูกันเกรดทำทาง เอามันขึ้นครับจาก นี่ก็ไม่ได้ถ่ายตอน ถอนมันนะครับเพราะ บางท่านอาจจะเคยชมแล้วอาจจะเบื่อครับมา ดูการทำเกรดทำทางนะครับ นี่งานเหมาครับงานเหมา ทั้งขุดทั้ง ตัดต้นมันแล้วก็เข็นไปขายเลยครับเหมา ที่เดียวจบแล้วนะครับ ไม่รู้ก็ตกลงราคากันเท่าไหร่ก็ไม่ได้ สอบถามเจ้าของครับมาดูการทำทาง ว่า ถึงจะลงไปก็ลงไม่ได้แล้วครับ นี่ผมกล้ารับประกันเลยนะครับ ติดแน่นอน สำหรับรถ ถ้าไม่ใช่ตุกๆนี่ติดแน่นอนครับ ดีเซลนี่ผมกล้ารับประกันเลย ออกไม่ได้แน่นอนนะครับ ทีมงานนี่มีแต่ สาวๆนะฝั่งโน้นผมไม่กล้าไปถ่ายครับ อาย ดูครับแค่นั้นก็จะจมละทำทางครับ เสียงเจ้า A40 มาดูการทำทางนิดนึงครับ ถ้ารถกระบะลงยังไงก็ติดครับรับประกันแล้ว ถ้ารถเกษตรนี่ไม่ ได้อยู่แต่ถ้ารถกระบะยังไงไม่เหลือครับ ไม่รู้ว่า ผู้รับเหมารายนี้จะเอารถอะไรลงครับว่ารถกระบะหรือว่ารถอีแตนนะ แต่ถ้าเป็นรถอีแตนนี่ผมว่าไม่ติดแน่นอน เพราะรอบมัน ทำการทำงานมันคนละอย่างกันครับ มาดูการทำเกรดทำทาง โอ้โห ฝนตกใหม่ๆด้วยนะครับ ถนนลื่นด้วยโอ้โอ้โอ้ อ๋อเดินอุตลิ L40 08 นะครับ จัดไปครับสำหรับ ขวัญใจรถ L40 ก็ เป็นกำลังใจกันด้วยนะครับ ซึ่งกันและกันนะครับนี่ ก็ ชมต่อกันแล้วนะครับสำหรับคนชอบ L50 นะครับคนที่ใช้ L40 ก็ ติชมกันได้นะครับ สมัครล้อละ20นะ คนไทยต้องเปลี่ยนท่อทุกคันนะครับ เพื่อเป็นการเสริม ความขยันนะครับในตัวนะครับ ต้องเสริมท่อ ต้องเสริมท่อนะครับ เพื่อความบันเทิงและสนุกในงานด้วยนะครับ ถ้าท่อเดิมๆนี่มันจะไม่ค่อยเร้าใจครับ ไม่ค่อยขยันที่จะล้างครับต้องแต่งนิดนึงครับถึงจะมี เขาเรียกอะไรการชอบ ของแต่ละคนแตกต่างนะครับ ต้องแต่งท่อนิดนึง120มันต้องมีการแต่งท่ออยู่แล้วครับ สำหรับรถไถครับ เพื่อเกิดความบันเทิงและก็ สวยงามในการ มันต้องมีอะไรเด่นสักอย่างหนึ่งให้ได้นะครับ อย่างเช่นคันนี้ก็ จุดเด่นก็ท่อเลดยาวๆครับ ซื้อมาก็ 1,300 ครับสั่งจากอินเทอร์เน็ตมานะครับ ถ้าทำประมาณนี้ก็สงสัยจะเอารถกระบะลงนะครับ แต่ยังไงมันต้องติดอยู่แล้วครับสำหรับคลิปนี้ก็ มารอดูชมผลงานนะครับว่าจะได้ดึงหรือได้ลากครับ ถ้ารถเกษตรก็อาจจะไม่ทำเนียนขนาดนี้นะครับ อันนี้ทำแบบ กริปอย่างนี้น่าจะเอารถกระบะลงไปขนนะครับ หรือไม่ก็ไม่ต้องการเสียเวลาก็อยู่บนทางเลยนะก็ได้นะครับนี่ ต้องเบรกแต่มันจะเหนื่อยเบรกนิดหนึ่ง อันนี้น่าจะเอารถกระบะ ใส่นะครับ ก็ฝากเป็นกำลังใจผมด้วยนะครับสำหรับจิ้นดัมซิ่งครับ ยังไม่ดังยังไม่ดังนะครับ ก็เป็นช่องบ้านๆนะครับ ทำบ้านนอกบ้านนานะครับ ชาวไร่ชาวนานะครับชาวสวนก็ ระวังระวังรถข้างหลัง มอไซค์ กำลังเพลินนะครับกับเสียงท่อแล้วก็ โดยการดึงผ่านแบบมันก็อาจจะลืมดูข้างหลังได้นะครับ ต้องมีสติทุกครั้งนะครับในการควบคุมรถนะครับ ก็คลิปนี้ก็ ฝากเป็นกำลังใจผมด้วยนะครับจิ้นดัมซิ่งนะครับ ก็วันนี้ไม่ได้ไปถ่ายรถดำนะครับมันอยู่ ถ่ายรถไถแล้วเลาะไปก่อนนะครับ ต้องอาจจะเป็นหน้าหนาวนะครับไม่มีอะไรคลิปนี้ก็ฝากเป็นกำลังใจแค่นี้ก่อนนะครับขอบคุณครับที่ตามรับชมนะบัด มาดูตอนจะเอารถอะไรขึ้นมาดูอีกรอบหนึ่งนะครับ คลิปนี้ก็ขอจบรีวิวเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวจะเกิดการเบื่อก่อนขอบคุณครับที่ตามรับชมครับ เรียบนะให้บาทคลิปนี้สมเรียบนะบาท เดี๋ยวมาเจอกันในคลิปต่อไปนะครับ ขอบคุณครับ FC ทุกท่านเลยนะครับผม ตู่ให้บัตร